เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้เวลากลับเข้าเมืองแจ้งข่าวดีกำลังจะมี2โปรเจกต์ใหม่ให้ติดตาม เตรียม comeback โหมดทำงานเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้เวลากลับเข้าเมืองแจ้งข่าวดีกำลังจะมี2โปรเจกต์ใหม่ให้ติดตามด้านแฟนๆตั้งตารอติดตามเพียบเรียกได้ว่าเบรกงานแพ็คกระเป๋าพาภรรยาและลูกสาวตลอนเที่ยวแบบจัดหนักๆเต็มไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่มีผลงานมาให้ได้ติดตาม แต่เจ้าตัวก็อัปเดตภาพน่ารักเรียบง่ายของครอบครัวและโมเมนต์พาวิกกี้พีมนยาภรรยาและ น้องวิรินลูกสาวสุดที่รักมาให้ได้ติดตามอยู่เสมอ อย่างล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าเตรียมคัด มาแอร์แบกฝากผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันแล้วโดยงานนี้หนุ่มเวียก็ได้เผยว่า ได้เวลากลับเข้าเมืองเข้าโหมดทำงานปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้ากับ2โปรเจกต์ใหม่ ขอบคุณกำลังใจจากครอบครัวฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้เผยโพสต์ดังกล่าวแล้วนั้นคุณแม่พลอยไพลินก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า วิรินขอไปวิ่งเล่นที่กองด้วยนะคะปากป้าส่วนทางด้านวิกกี้ภรรยาสุดที่รักก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ว่าสู้ๆครับบราโวบราโว ขณะที่ทางด้านแฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ดีอกดีใจพร้อมกับตั้งตารอชมผลงานใหม่ของหนุ่มเวียกันอย่าง ล้นหลามเลยทีเดียว